EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของรวมคำอุทานสายฝอที่ไม่รู้ไม่ได้นะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่เอกนะครับ และทีมงาน Engnow เช่นเคย วันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าตัวช่วยหนึ่งที่จะช่วยให้บทสนทนาในภาษาอังกฤษเนี่ยฟังดูลื่นไหลขึ้นนะครับ ก็คงจะเป็นคำอุทานที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า interjection เพราะคำเหล่านี้เนี่ยจะช่วยถ่ายทอดอารมณ์ของผู้พูดเนี่ยไปสู่บทสนทนานั้นๆได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ในระดับเฉยๆ กลางๆ หรือว่าจะไปจนถึงขั้นรุนแรงเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เมื่อคำอุทานนั้นก็มีมากมายใช่ไหมล่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำนี้ควรใช้กับสถานการณ์ไหน วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีคำอุทานไหนบ้างที่ใช้แล้วต๊าชใช้แล้วปังนะครับผม พร้อมสถานการณ์ในการใช้งาน ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าอ่ะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Engnow ด้วยนะครับ สำหรับบทความนี้ทีมงานเรารวบรวมมาจาก Survey Anipress นะครับผม เรามาเริ่มต้นที่คำอุทานสื่ออารมณ์ในเชิงบวกดีกว่า มีอยู่ประมาณ สี่ แบบนะครับ แบบแรกก็คือสื่อถึงความโล่งใจ เมื่อเราเจอปัญหาใดที่มันดูแบบยากเนาะ แล้วก็ปัญหานั้นเนี่ยสามารถคลี่คลายไปได้ในทางที่ดีนะ เราก็จะรู้สึกแบบ โอ้ โล่งใจ สบายใจใช่ไหมล่ะครับ เราสามารถใช้คำอุทานได้ดังต่อไปนี้นะครับ ตัวอย่างแรก อ้า เสียงยาวแบบนี้เลยนะ อ้า เน้นเสียงยาวแบบนี้ด้วยนะครับ บ่งบอกถึงความรู้สึกผ่อนคลายของผู้พูดได้เลยนะครับ และอีกหนึ่งคำอุทานสื่อถึงความโล่งใจนั่นก็คือ เสียงที่คล้ายกับเวลาลมออกจากปากของเรานะ เราลองทำไปพร้อมกัน ก็คือหายใจเข้าไปให้เต็มปอดเลยนะครับ แล้วก็ ว่าไปก็รู้สึกถึงความโล่งใจจริงๆนะครับ แล้วก็รู้สึกโล่งอกด้วยนะครับ แต่หัวใจยังอยู่นะ ไอ้ยะ <laughs> โอเค คนอะไรนะครับ แซวตัวเองเก่งจริงๆ ถัดมานะครับ เป็นการสื่อถึงความสำเร็จกันบ้างดีกว่า ซึ่งเราจะใช้เวลาที่เรารู้สึกดีใจที่ได้ทำสิ่งใดสำเร็จนะครับ หรือว่าเราทำสิ่งนั้นเนี่ยบรรลุผลตามที่ต้องการนะครับ เราสามารถใช้คำอุทานแบบนี้ได้ คำแรกก็คือ บูยา คำนี้นะครับใช้หลังจากที่เราได้ทำสิ่งใดสำเร็จ หรือว่าชนะการแข่งขันบางสิ่ง บูยา <laughs> ชอบนะคำนี้ คำถัดมาก็คือ ฮุเล่ ใช้แสดงถึงความยินดีคล้ายๆ เย่ชโย ฮิว <laughs> โอเค คำถัดมาก็คือ ทาดา คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลยนะครับผม ทาดา ใช้เวลาที่เราเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับผลงาน แล้วเราโชว์ผลงานนั้นให้คนอื่นดูอ่ะ ให้ดูผลงาน ทะดาม อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เหมือนที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า ทะแดม ทะแดม อะไรอย่างเงี้ยแหละ มาถึงการสื่อถึงความกระตือรือร้นบ้างดีกว่านะครับ เป็นการตื่นเต้นปนดีใจกับอะไรบางอย่าง เราสามารถใช้คำอุทานดังต่อไปนี้ได้เลย คำแรกก็คือ V หรือว่า wee เป็นการแสดงถึงความตื่นเต้นหรือว่าพึงพอใจ ดีใจ สนุกกับอะไรบางอย่าง อ่ะ เราลองพูดด้วยกัน wee โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆนะครับ <laughs> คำถัดมาก็คือ woohoo นี่ไม่ใช่ The Sims นะครับ ใครเคยเล่นเกม The Sims เนี่ย ได้ยินบ่อยมากเลยนะครับผม แต่เราจะอุทานคำนี้เมื่อเรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกนะครับ อีกครั้งหนึ่ง woohoo อ่า โอเค กระฉับกระเฉงจริงๆนะครับ พอมาถึงหัวข้อนี้ คำถัดมาก็คือ yippee สื่ออารมณ์ได้มากกว่า เย่ เพื่อแสดงความตื่นเต้นนะครับผม เรียกได้ว่า เออ พอเราได้ action ออกมาก็รู้สึกดีจริงๆนะครับผม ถัดมาจะเป็นการสื่อถึงความประหลาดใจกันบ้างดีกว่านะครับ เมื่อมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถใช้คำอุทานดังต่อไปนี้ได้นะ คำแรกก็คือ wow คำนี้ได้ยินบ่อยนะครับ เราใช้เวลาที่เราอยากจะให้ใครเนี่ยหยุดทำบางสิ่ง wow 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 อะไรอย่างเงี้ย เคยได้ยินอยู่เนาะ หรือแสดงว่าเรารู้สึกประหลาดใจก็ได้นะครับผม คำถัดมานะครับ นั่นก็คือคำว่า ว้าว แสดงถึงความประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ปนชื่นชมกับสิ่งที่ได้เห็นได้ฟังนะครับ อย่างเช่น มีคนมาร้องเพลงให้ฟัง เราก็จะรู้สึกว่า ว้าว เขาร้องเพลงเพราะจริงๆนะครับผม ถัดมาคำนี้ไม่อยากจะโม้นะครับ เพื่อนข้างบ้านที่เป็นฝรั่งตัวน้อยๆเนี่ยครับ สมัยเราเด็กๆนะครับผม เขาจะชอบพูดมากเลย นั่นก็คือคำว่า yikes yikes ส่วนมากนะครับ ใช้ในบริบทขำขันนะ คือว่าวันนั้นนั่งดู <laughs> นั่งดูหนัง นั่งดูการ์ตูนนี่แหละ ยังพอจำความตอนเด็กๆได้ด้วยนะเนี่ย เขาก็จะแบบว่า เฮ้ย yikes <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สื่อถึงความประหลาดใจ ช็อก เวลาพูดอย่าลืมเสียง S นะ S โอเค yikes คำถัดมานะครับ นั่นก็คือคำว่า gee หรือว่า jeez มาจากคำว่า Jesus แบบว่า โอ้พระเจ้า ใช้สื่อถึงความตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ประหลาดใจได้เช่นกันนะครับผม ทีนี้เรามาคำอุทานสื่ออารมณ์กลางๆกันบ้างดีกว่า เรามีตัวอย่างของการสื่อถึงการรับรองว่าฉันรู้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้คำอุทานเหล่านี้นะครับ คนที่เราพูดด้วยเนี่ย หรือว่าเวลาใครพูดอะไรกับเราเนี่ย เราสามารถใช้คำอุทานแล้วก็จะเป็นการรับทราบไปในตัวนะ คำแรกก็คือ อือหือ อือหือ อ่า เป็นการตอบแสดงถึงการยืนยันในสิ่งที่ได้ฟังว่าเรารับรู้แล้ว แล้วก็เข้าใจแล้วนะครับ หรือว่าจะใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่าเรากำลังคิดก็ได้นะครับ ต่อมาคือคำว่าอ่ะฮะ อันนี้ใช้แทนอือหือได้เลยนะครับ อย่างเช่นว่า เออพรุ่งนี้ไปกินข้าวแล้วกันเนาะ อ่า เราก็ตอบว่าอ่ะฮะ คำต่อมาก็คือคำว่า yep มาจากคำว่า yes นะครับ ที่แปลว่าใช่ เป็นการใช้เพื่อการ confirm หรือว่าแสดงความเห็นด้วยนะครับ อย่างเช่น เพื่อนเดินมาบอกเราว่า เที่ยงนี้ไปกินข้าวร้านข้างๆแล้วกันเนาะ เราอาจจะยุ่งอยู่แล้วก็ตอบว่า yep <laughs> มันก็มันก็สั้นดีนะ กระชับดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบกลางๆนะครับ เรามาดูการสื่อถึงการขอความเงียบ ซึ่งถ้าพูดถึงการขอความเงียบเนี่ย เราจะนึกถึงอะไรครับ ห้องสมุดอ่าหรือว่าจะเป็นในห้องประชุม ห้องสัมมนา หรือว่างานต่างๆนะครับ ที่ต้องการความเงียบนะครับ ตัวอย่างเช่น เราใช้บ่อยมากก่อนที่เรากำลังจะพูดผ่านไมค์ซึ่งเป็นการสื่ออย่างในๆว่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มต้นพูดแล้วนะ ฟังหน่อยฟังหน่อย เสียงดังกันเนี่ยคุยกันอยู่ได้ <laughs> โอเค ถัดมาเป็นคำอุทานว่า อันนี้ใช้ได้บ่อยเลยนะ นึกถึงตอนสมัยเรียนนะครับ ครูก็จะบอกว่า แล้วเราก็จะเสียงดังกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่ ครูก็จะบอกว่า แล้วเราก็จะทำหน้างง แล้วก็เงียบเงียบก็ได้นะครับ สงสารครู เฮ้ย ไม่ใช่สิ รักครูนะครับ ก็เป็นการใช้ได้บ่อยแหละ อย่างที่บอกไป แล้วก็หลากหลายสถานการณ์มาก เป็นการแสดงว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยเงียบหน่อยนะครับผม แต่ตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งให้เอกนะ เพราะว่าเอกต้องเล่าให้ฟังจนจบก่อนนะครับ <laughs> มาถึงคำอุทานสื่ออารมณ์ในเชิงลบกันบ้างดีกว่านะครับ ทั้งบวกทั้งกลางกันไปแล้วนะครับ เป็นการสื่อถึงความขยะแขยง โอ้โห เจออะไรมานะครับเนี่ย โดยเราจะใช้เวลาที่เราเจอสิ่งที่ไม่ชอบนะครับ หรือว่าเกลียด เช่น หน้าแฟนใหม่เธอเป็นต้นนะครับ เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เราสามารถใช้คำอุทานได้แบบนี้นะครับ คำแรกก็คือ ew โอ้โห มาถึงคำแรกก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นการแสดงถึงความรังเกียจ ขยะแขยงแบบว่า ew ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นตรงหน้านะครับ หรือว่าได้ฟังมานะครับ อย่างเช่นว่าเมื่อเช้าเนี่ยใส่รองเท้าเข้าไปนะ แล้วปรากฏว่า โอ้โห ew เหยียบอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในนั้นนะครับ เฮ้อแต่ดีนะฝันไปนะครับ เฮ้ยคำถัดมานะครับ เป็นคำว่า เออ เอิกซึ่งเราออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะบ่นออกมาแบบไหน คำรามออกมาแบบไหน หรือว่าแสดงถึงความกลัวความรังเกียจออกมาขนาดไหนนะครับผม อีกครั้งร่วมกันนะ เออ <laughs> พูดแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้นะครับ ก็ไม่อยากให้เขารู้ว่าเรารังเกียจใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเค คำถัดมานะครับ นั่นก็คือคำว่า ยัก จริงๆมันเป็นการสื่อถึงสิ่งนั้นน่ะ มันแย่มากนะ ไปจนถึงแบบว่าน่ารังเกียจมากเลยนะ ซึ่งมันเลเวลไหนเนี่ย มันก็อยู่ที่น้ำเสียงของเรานะครับ อย่างเช่น ยัก <laughs> โอ้ย inner มานะครับ ต่อมามาพูดถึงการสื่อถึงความไม่เห็นด้วยกันบ้างดีกว่า การสื่อถึงความไม่เห็นด้วยเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราหงุดหงิด ใครพูดอะไรก็ไม่เข้าหูเลยนะครับ เราสามารถใช้คำอุทานดังต่อไปนี้ได้เลย คำแรกนะครับ อ๋อ เราออกเสียงด้วยกันอีกครั้งนะครับ อ๋อ ใช้แสดงความคัดค้าน ผิดหวัง ไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินนะครับ อย่างเช่น คนนี้เขาบอกมาว่านายนิสัยไม่ดีเลย เราก็ตอบว่า อ๋อ เรียกได้ว่าต่อไปก็ให้อีกคนหนึ่งรู้นะครับว่าขึ้นเสียงสูงขนาดนี้นะครับ เห็นด้วยมั้งเนี่ย คำถัดมานะครับคำนี้ได้ยินบ่อยมาก นั่นก็คือคำว่า อาก มันจะเป็นลักษณะคล้ายกับการโวยวายนะครับ เมื่อเราเกิดความงุนงงไม่พอใจนะครับ เราก็อุทานไปเลยว่า อาก แค่ได้ยินเสียงนะครับ ก็รู้แล้วว่าโวยวายนะครับ <laughs> คำถัดมานะครับ นั่นก็คือคำว่า dang เป็นคำในเวอร์ชั่นหยาบน้อยกว่าคำว่า damn <laughs> ขอใช้เสียงเด็กนะครับ ไม่รู้ว่าเด็กจะตกใจหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงแบบนี้ ซึ่งคำนี้นะครับเป็นการสื่อว่าผู้พูดเนี่ยรู้สึกโกรธแล้วก็หงุดหงิดอยู่นะครับผม dang <laughs> โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการสื่อถึงการทำผิดบ้างดีกว่านะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้พูดถึงการรู้สึกโกรธ รู้สึกหงุดหงิดกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มีการสื่อถึงความที่ว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากจะลุกอ้อนนิดนึงนะครับ เราสามารถใช้คำอุทานดังต่อไปนี้ได้เลย นั่นก็คือคำว่า oops ซึ่งเป็นการใช้อุทานเวลาเราทำอะไรผิดนะครับ หรือว่าเราเห็นคนอื่นเนี่ยมาทำอะไรโป๊ะๆต่อหน้าเรานะครับ เราก็พูดว่า oops <laughs> คำต่อมาเป็นคำว่า whoopsie วิธีการใช้คล้ายกับคำว่า oops นะครับ แต่ความจริงจังเนี่ยจะน้อยกว่า ใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ คำต่อมาก็คือคำว่า duh เป็นการตอบกลับนะครับ เวลาที่ใครพูดอะไร หรือว่าทำอะไรที่ดูโง่เง่า เวลาอ่านก็ใช้เสียงสูงๆนะ แล้วก็เพิ่มอารมณ์เข้าไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคำอุทานเหล่านี้ในบางครั้งเนี่ยก็สื่อถึงอารมณ์ได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในด้านดี หรือว่าด้านลบนะครับ ถ้าอยากคุ้นเคยกับคำเหล่านี้เยอะๆเนี่ยเราสามารถไปสังเกตบริบทการใช้เพิ่มเติมจากการดูหนังก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอีกวิธีที่พี่เอกและทีมงานแนะนำนะครับผม และถ้าใครที่เคยใช้คำอุทานเหล่านี้ หรือว่าได้ยินกันมาบ่อยๆ กับคำไหนบ้างก็ลองเล่ากันมาในคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow dot in dot th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow dot in dot th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก podcast player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.